ครับวิธีส่งคลิปสอบกลางภาควิชาคณิตศาสตร์ครูเบนนะครับ ให้นักเรียนเนี่ยคลิกไปที่ลิงก์ที่ครูเบนส่งให้เนาะซึ่งเป็นลิงก์นี้นะครับ แบบทดสอบกลางภาคเรียนที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วิชาคณิตศาสตร์ใช่ไหมครับ อย่างแรกเลยนะครับ เวลานักเรียนส่งเนี่ยให้นักเรียนพิมพ์ชื่อตัวเองนะ พิมพ์ชื่อ ชั้น แล้วก็อะไรครับ เลขที่นะครับ อย่างครูเบนสมมติครูเบนอยู่มหนึ่ง ทับหนึ่งเลขที่หนึ่งนักเรียนก็เขียนไปนะ แล้วตรงส่วนตรงนี้ให้นักเรียนเนี่ย เพิ่มไฟล์นะครับ เป็นการส่งคลิปเนาะหมายความว่าถ้าครูเบนซ์มีคลิปแล้วครูเบนซ์ก็กดเพิ่มไฟล์เลยนะครับ อ่าเมื่อกดมามันจะขึ้นมาหน้านี้นะครับ นักเรียน นักเรียนก็คลิกที่อะไรครับ เลือกไฟล์จากอุปกรณ์ อ่าเมื่อคลิกแล้วรอรอสักครู่เนาะ อ่ามันจะขึ้นมาหน้านี้นะครับ ให้นักเรียนเนี่ยไป เลือกไฟล์ที่จะส่งนะครับ อย่างเช่นอันนี้ครูเบนจะส่งไฟล์นี้เนาะซึ่งเป็นคลิปนะคลิปที่เราถ่ายทำกันไว้นะครับ คลิกอ่าคลิกแล้วก็อัปโหลดกดอัปโหลดนะครับหนึ่งที ตรงนี้ส่วนตรงนี้นักเรียนต้องรอนะครับ ต้องรอให้มันโหลดเสร็จนะ มันอาจจะนานหน่อยเนาะเพราะมันขึ้นอยู่กับความเร็วเน็ตนะครับ ก็รอสักพักหนึ่ง อ่าใกล้เสร็จแล้วเนาะ อ่ามันจะเด้งมาอย่างนี้เลยนะครับ นักเรียนก็คือขึ้นเป็นไฟล์ที่เราได้อัปโหลดไปเนาะแล้วให้นักเรียนอย่างเงี้ยหมายความว่าเรียบร้อยแล้วนะแต่ยังไม่ถือว่าเป็นการส่ง นักเรียนต้องคลิกอะไรครับเออคลิกคำว่าส่งหนึ่งทีนะ อ่าก็จะ เรียบร้อยแล้วเนาะ อ่าเนี่ยต้องขึ้นหน้านี้นะครับ เราได้บันทึกคำตอบของคุณไว้แล้วก็คือนักเรียนส่งแบบทดสอบกลางภาคของครูเบนซ์ซึ่งเป็นคลิปวิดีโอเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้อันนี้วิธีการเนี้ยเป็นการส่งผ่านอะไรครับคอมพิวเตอร์เดี๋ยวครูเบนซ์จะนำเสนอวิธี ส่งผ่านโทรศัพท์ให้ดูด้วยนะอ่าสักครู่หนึ่งนะครับ อ่ะอันนี้ครูก็จะส่งผ่านโทรศัพท์ให้ดูนะครับ อย่างแรกเลยก็คือให้นักเรียนเนี่ยคลิกไปที่ลิงก์ที่ครูเบนส่งให้เนาะ อ่ะสมมุติ ครูเบนจะเข้าไปที่ลิงก์ที่ครูเบนส่งให้นะครับ อ่าลิงก์ที่ครูเบนส่งให้ อยู่ไหนเอ่ย อ่าอยู่อันนี้ นักเรียนก็คลิกไปที่ลิงก์เนาะ นี่ก็จะขึ้นมาแบบทดสอบที่ครูเบนส่งให้นะครับ เหมือนเดิมเลยอย่าอย่าลืมอะไรครับ พิมพ์ชื่อ แล้วก็อะไรครับ ชั้น แล้วก็สุดท้ายก็คือเลขที่นะครับ อย่าลืมนะ ไม่งั้นครูเบนเช็คให้ไม่ได้นะ อ่าแล้วนักเรียนก็กดมาที่คำว่าอะไรครับ เหมือนเดิมเลย เพิ่มไฟล์ อ่ามันจะขึ้นมาหน้านี้ นักเรียนก็กดเลือกไฟล์จากอุปกรณ์ ทีเนี้ยสิ่งที่เราจะส่งถามตัวเองซิมันเป็นอะไรครับ มันเป็นวิดีโอใช่ไหม ให้นักเรียนคลิกที่วิดีโอนะ อ่าสมมติวันนี้ครูเบนจะส่งคลิปนี้นะครูเบนถ่ายเรียบร้อยแล้ว นักเรียนก็เหมือนเดิมนะครับ อัปโหลด อ่ารอมันโหลดเนาะ อืม บางคนอาจจะช้านะ นักเรียนต้องใจเย็นนะ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับความเร็วเน็ตนะครับ อ่ะเนี้ยคือเรียบร้อยแล้ว แล้วนักเรียนก็กดส่งหนึ่งที อ่ะเราได้บันทึกคำตอบของคุณไว้แล้ว หมายความว่านักเรียนส่งงานส่งข้อสอบครูเบนเนี่ย ซึ่งเป็นคลิปวิดีโอเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะพอจะเข้าใจเนาะ ลองไปทำความเข้าใจกันดูนะครับ